ไอ้เกาะลับนี่มันลำบากจริง ผมไม่หลอกพาทิ เฮ้ยจะเข้าหกแล้วนะเนี่ย เปิดดิสปอนตรงหน้าดิ
ผลชิโบชิโบ
จะเดินดับแล้วเพื่อน เออ นี่ถ้าเกิดประมาณนี้กำลังโอเคเลยเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เกาะแต่เป็นเรือเกิด
ปองปอง
ปอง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 มิลาดอยู่ไหนจ้ามิลาด ไม่ค่อยชอบเลยไอ้นี่เนี่ย โอ้ย ไม่มีหินข้างหน้าไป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  เฮ้ย เจอผี โอ้โหสองลำซะด้วย โอ้โหจะออกจากห้านะ ไปไปไป หายละเรือ มันจะไม่เจอให้เราจริงๆใช่ไหมเนี่ยรอบสอง
นั่นดิ
โอ้โห โอ้โห โอ้
เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะน่ะกัปตัน
เออนี่ไอเรือเมื่อกี้แหละแต่ว่ามันแค่วาร์ปมาไงมีตรงนี้ มันวาร์ปมา <laughs> เอ้ยมันวาร์ปมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเข้าหกแล้วนั่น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  เกลียดเข้าหกเข้าหกแล้วมันมืด จะเจอโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยแล้วหนีจากไอ้นี่ไม่ได้อีกประเด็นนะ
เออต้องมี
โอ้ยกระเด็นกระดอนหมดเลยเฮ้ย
อยู่ไหนวะสัตว์ โอ้ย
เดี๋ยวขับเรือเลยเพื่อนเดี๋ยวขับเรือเดี๋ยวตีให้ เอาขับเรือเลยเพื่อนขับเรือไปขับเรือไป
โอ้ยโอ้ยมันดูด
อ่ะ ไม่น่าเป็นไรแหละโอ้โห เอามาทำมา ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนจะเสียเวลากับไอ้ตัวนี้ไม่ได้ โอ้จะตาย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  โอ้ย ไม่ตายแหละเจอหินแล้วเพื่อนสบายแล้วมานี่ดิไอ้หลามมานี่ดิ โดนซะโดนซะ โดนไปสิ skill นี่ไง โอ้ย ผมว่าคงไม่เกิดอีกตัวใช่ไหมสิงห์
นั่นดิ
เอ้ยเกิดในเวลาที่ไม่ต้องการตลอดเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย อืมโดนไปซะ อืมอืม นี่ไงโดนไปซะ
โลปีสัตว์
นี่มันนี่ นะ สี่อีกแล้ว
โลปี
นี่แน่นี่แน่ นี่ปวดได้แล้วเออเอา อืมอืมโดน skill ไปซะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อือหือ นี่ก็ดูจังเลย ต้องใส่ฟันถ้าเกมแบบสร้างแบบฟันมันไม่มี cooldown สิน่าจะดีนะ ดูดเอาดูด
เกิน
ดูดเอาดูดเอาอ่ะเออนะ
อันอยู่ไหนวะน่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผ้าคลุม
ทุบเรือรอ
เอาอย่างนี้ไปไป วิ่งไปแล้วจ้ากำลังวิ่งไป
โอ้ยเจ้าทะเล สัตว์เกิดตรงหน้าเลยกูจะเลยเฉย
เห็นแล้วเห็นแล้วนะเห็นคอมาแล้วนะ ไกลอยู่นะ อย่าบอกไม่มี ไกล นี่ไง ไอ้มิลาดจะใส่จ้ะมิลาด ไกลอยู่ดิเข้าไป สิน สิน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 
วะ
นี่หรือเปล่าสินสินสินเข้ามา
โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอยู่
นี่หรือเปล่าเนี่ยนี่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 
กูโดนอยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยเจ้าทะเลกับกูตาย
ไม่ใช่กูว่าน่ะไฮด้าปะนั่นน่ะ เชี่ยอยู่ข้างหลังกู ตายอ่ะ
เออ
เออหายจาก หายไปแล้วเห็นแต่เรือแล้วเนี่ย
เจ้าทะเลกับนกไอ้สัตว์
นึกว่าเกาะโอ้โหไม่อยู่ข้างหลังเหมือนใช่เลยไม่ใช่โอ้ เซ็ง เห็นแต่เรือแล้วว่าตอนเนี้ย
เออ ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยไม่เจอก็ไม่เจอ
ได้วะเฮ้ย ไม่ได้ทำเผ่าวีสีทุกคนนะพวกเรา ตอนที่เจอนี่ก็คือไม่เห็นพระจันทร์อีก แล้วก็ใกล้เช้าอีกโอ้โห เนี่ยเหมือนไปเลยเนี่ยโอ้โหแต่ไม่ใช่นี่เป็นไฮด้าแน่ๆคือเกาะอื่นมันไม่เห็นเลยไงกลางคืนอ่ะเห็นแต่เกาะไฮด้านั่นแหละ ใช่ไฮด้าไฮด้าแน่ๆเห็นต้นไม้ใหญ่ละ โอ้
ไม่เจอก็ไม่เจอกู
รู้จะทำยังไงกันแล้ว ไหนเขาหกรอบนึงนี่เกาะลี อืมอืม โคตรมืด ไม่เจอให้เราจริงๆนะเนี่ย เจอแค่รอบเดียว อืมเจอแล้วก็ได้ อือหือสิน
ว่า
เจออีกแล้วเพื่อน
อะไรนะ
ไอปลาดุกตัวใหญ่น่ะ
อืม
เจอบ่อยจังเลย มานี่มานี่มาใหม่มาใหม่ มามามากันให้หมดมากันให้หมดเลยตรงนั้นนะ
สุ่มผลกันไปตอนกี่โมงวะไอ้เหี้ย
มาสิโอ้ยถ้าสุ่มได้อีกรอบนี้ก็คือ2 ชั่วโมงไม่หรอ สรุป มาหาเกาะแล้วมาตีฉลามมะเนี่ย โอ้ยตายอยู่ลืมไปว่าอ c เซสซอรี่อื่นนี่หว่า เปลี่ยนเป็นผ้าคลุมคาตาเมื่อกี้โอ้โห โอ้โห เจ็บ โดนดิเออ มาดิ อย่า ไอตัวนี้ก็จะดูดลงน้ำอย่างเดียวเลยเฮ้ย ไอโด่งเข้ามาวะ
เอามาสุ่มผลนะดิ
น่าจะใช่ เจ็บนะเฮ้ยบางทีอ่ะ โอ้เช่ เฮ้ยจะตาย เฮ้ย ก็ดูดลงน้ำจังเลย นี่เอาไว้ เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ นี่ตายแล้วนะ นี่แน่ อยู่เกาะไหนวะสินเกาะท้ายวะ
กิใช่ครับ
โอ้ไม่รีตัวให้ คิดว่าไงล่ะ เราเอาไงต่อพวกเราเนี่ย จริงจริง
เออรอก็ได้วันหลังก็ได้ไม่รีบ
เออพรุ่งนี้แหละต้องได้แล้วพรุ่งนี้เนี่ย เซ็งว่ะ ไปเราไปดูไหมว่าเราสุ่มผลได้กี่รอบแล้ว ได้ไม่ใช่ได้อีกรอบหนึ่งไหม ช่วยได้อีกรอบหนึ่งไหม
เป็นช้อนก่อนว้าว
หมดเลย ชอบบอกว่ามันได้ชอบบอก ทีว่าน้องกระต่ายพี่น้องพี่ เทว่าเทว่า เทวราเทวราโด เทวราโด ไอ้โดไอ้โดอยู่ว่าวะ อ่ะมีอะไร เฮ้ยแต่ว่าจะตีสามแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผลดีอีกรอบ อือหือสุ่มได้อีกแล้ว ก็คือเกินโอ้โห เด้งดึงจังเลยสิน โอ้โห อ่ะโดนให้
ได้ผลไอ้เฮียนั่นบ่อยจังวะสัตว์
ได้ยางอีกแล้วเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้สปรินนี่ก็ยางโอ้โห เฮ้ย นี่ไอ้ยางไอ้ยาง ไอ้ยาง นี่ดิอันนี้ดิ ไหนขอรังแกหน่อยดิไอ้ยางมาบ่อยเกิน จนต้อง เอาไป ลงดันแล้วนี่